เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ได้เกิดเหตุการณ์ที่ผู้เล่นทุกคนกำลังเล่นแมป Banna District ซึ่งเป็นแมปที่คนไทยสร้างขึ้นมาอย่างสนุกสุด หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าแมป Banna District คือแมปแนวอะไร แมป Banna District เป็นแมปแนวขับรถที่สร้างโดยคนไทยนะครับ มียอดเข้าเล่นรวม สองแสน คนนะครับ ณ ปัจจุบัน และยังสามารถเปิดไมค์คุยกันได้ จึงจัดให้เป็นแมปคนไทยที่สนุกมาก ประเด็นหลักของวันนี้นะครับ ก็คือแมป Banna District ผู้เล่นทุกคนกำลังเล่นกันอยู่ดีๆ จู่ๆก็ได้ถูกวาร์ปไปยันห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเปิดวิดีโอประกอบให้ดูนะครับ ตามนั้นแหละครับ ได้เกิดเหตุการณ์ที่ผู้เล่นทุกคนถูกวาร์ปไปยันห้องหนึ่งนะครับ โดยก่อนหน้านี้ผู้เล่นคนนี้ได้ทำการทำแบบนี้มาแล้วจำนวนสามครั้งนะครับ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้เล่นทุกคนที่กำลังเล่นอยู่ในแมปตื่นตระหนกว่ามันเป็นสิ่งอะไร ใครทำ แมปโดนแฮ็กหรอ การที่แมป Banna District เจอสิ่งแปลกประหลาดครั้งนี้ ดันมีแอดมินของแมปเข้ามาเล่นอยู่ด้วยพอดี ทำให้สามารถหาสาเหตุได้ ซึ่งสาเหตุอาจไม่ได้มาจากการที่แมปโดนแฮ็ก แต่เกิดจากที่มีผู้เล่นคนหนึ่งที่ใช้โปร การที่เขาใช้โปร เขาไม่ได้ใช้โปรด้วยความหวังดี แต่เขาใช้เพื่อจะทำให้ผู้เล่นทุกคนเกิดความหวาดกลัว การที่แมปโดนแบบนี้มันทำให้สามารถสรุปได้ว่าแมปไม่ได้โดนแฮ็ก แต่มันเกิดจากผู้เล่นคนหนึ่งที่ไม่มีความหวังดี เข้ามาต่อกวนผู้เล่นคนอื่น จากเหตุการณ์ครั้งนี้ขอชื่นชมแอดมินผู้พัฒนาแมป Banna District ที่ทำงานอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับมีคนที่ดูคลิปแต่ยังไม่ได้ติดตาม เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ